งามครับเห็ดระโงกเหลืองกับเห็ดระโงกขาวนะครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับมื้อนี้นะครับกสิพาทุกคนนะครับ เขาป่าเขาดงคือเก่านะครับ ไปเบิ่งเห็ดนะครับ ไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิมีเห็ดหยังออกแน่ให้เฮาได้เก็บแน่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งเลยครับ ครับเบิ่งสภาพป่าที่เฮากำลังจะเดิน เข้าไปหาเบิ่งเห็ดนะครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับทุกคนครับเบิ่งเห็ดดอกนี่ เห็ดระโงกขาว ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก เบิ่งครับ คุณน่ะบาน มันบาน โอ้ย โอ้ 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 เบิ่งครับ ปาด พูดนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปครับดอกใหญ่ครับ ครับทุกคน น้องเห็น น้องบอกให้มาเบิ่ง ไหนเนาะ สองดอก สองดอก นี่ครับ เห็ด เห็ดระโงกแต่ว่ามันเริ่มบาน มันเริ่มบานแล้ว บ่มีไผเข้ามา นี่อีก นี่ บานหมดเลยครับ เกิดสองสามดอก ไปไปลุ้นนำกันต่อไปครับ เบิ่งสภาพป่า ป่ารก มาก แต่น้องบอกอีก โอ้ งามคัก น้อง ชี้เป้าหาเบิ่งคุณนะ โอ้ ทุกคน เบิ่งว่ะ คุณนะ คุณ สี่ดอกไม่แต่งามๆเลย แต่ว่ามันเริ่มบานครับ แต่ก็ไม่เป็นไร กินได้คือกันโอ้ย นี่ ดอกหนึ่ง นี่หนึ่งดอกครับเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับทุกคน อืม สองดอก พี่ดอกนี่ อ๋อ สามดอกพูนะ ดอกบานงาม บานก็ยังงามอยู่ครับ นี่ดอกหนึ่ง พูดนะครับ เพิ่งเข้าเข้ามาแป๊บเดียว ครับ ได้แกงแล้วบายครับไปลุ้นน้ำกันต่อไป คนครับเบิ่งดอกนี่ เห็ดระโงกขาว เบิ่ง ดอกใหญ่คักบานครับเพิ่นว่าน้องว่าขันมาตั้งแต่เมื่อวานนี่มันสิได้ดอกตุมๆ พูนนะ พูนนะ เห็ดระโงกขาว ดอกใหญ่ดอกหนึงบ่แม่นแกงในหม้อนึงบ่นี่ <laughs> โอ้ย พูนนะครับไป ไปลุ้นกันต่อไปอู้งามคักดอกนี่ ไปครับครับนี่ครับ เดินมาเจอเห็ด ระโงกเหลืองตุมๆงามๆครับเบิ่ง แบบนี้เฮางัดเอาเลยครับ งามๆเลยครับไปไปลุ้นน้ำกันต่อไปครับ ครับทุกคนครับเดินมาตามทางเบิ่งครับ เห็ดระโงกเหลือง สี่ดอก เห็นไหมครับเกิด บานหมดครับทำมาเมื่อวานนี่คือจะได้ตุ่มๆหนึ่งครับพุ่นนะเพิ่น นี่แน่ สองแต่แบบนี้ก็กินได้กันครับ สาม นี่อีกดอกหนึ่ง สี่ สี่ดอกครับ เออเพิ่นเอิญแล้วครับไปไปลุ้นกันต่อไปครับ ครับล่าสุดนะครับที่เพิ่นมาที่หลังนะครับ
บ่แม่นเด้บ่หาบ่ได้ยินเสียงเลยเด้
พูน่ะเพิ่นได้เต็ม
เอิ้น
โอ้ย
ตะกร้านะครับ
ก็เจ็บคอเบิด
ห้องห้องครับฉันก็ห้อง
เพิ่นไปเก็บเห็ดครับ
เพราะว่าฉันหาลูกบอลไม่เห็นแล้วฉัน
อักเอาสองคนนะ
ว่าอยู่
ห้องบัด
ครับพูน่ะ
ว่ามันเบิด
บอลตัวนี้มาเนี่ยมันบ่ได้เหมือดมันล้นเสียใส่กระเป๋าดีไว้
งามเต็มตะกร้าเลยครับ สองตะกร้าพูน่ะ
ว่าอยู่ว่าลูกบอลถ้าว่านั่นจุดแล้วลูกบอล
งามๆนะครับเห็ดระโงกเหลืองกับเห็ดระโงกขาวนะครับพูน่ะ
ว่าอยู่มันคือบ่จุดบอลซะเด้
สะอ่อนครับงามครับ